ดื่ม ค่าเครื่องดื่มค่าเหล้าเลย เราบ่เป็น
เออ
ค่าเครื่องดื่ม
แม่นนะครับ ขอบคุณหลายๆนะครับค่าเครื่องดื่มนะครับเพิ่นว่าไป ในเมนูหมูน้ำตกพี่น้อง
หมูน้ำตกครับ
หมูน้ำตกนะครับ
น่าแซ่บครับผม
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องวันนี้พบกับอั๋นบ้านนอกนะครับอั๋นบ้านนอกอะ พากันขัวเห็ด
ครับ
พากันขัวเห็ด เห็ดขอนลาวมาแต่ภูอยู่ลาวนะครับพี่น้องก็ เพื่อนมาเพิ่นเอามาฝากนะครับเพิ่นไปลาวมานะครับก็ เห็ดขอนแหล่ๆนะครับผมบ่ได้ ตอนแรกเพิ่นเอามาเป็นแบบไอ้ เป็นสดๆนะครับแต่ว่า ไอ้ผมเอามาต้มก่อนนะครับพี่น้องต้มแล้วก็เอามาซอยนะครับเอามาซอย แต่ก็ บ่ได้ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งนั้นนะครับก็เลย คือได้พอดีนะครับว่า ก็เก็บภาพให้บรรยากาศให้พี่น้องมาก็น่านะครับ อันนี้ผู้บ่าวแทบเพิ่นก็กำลังขัวงานนิดหน่อยนะครับ
เอาซ้ำไหน
ว่าล่ะ
เอา ตำบ่หรือใส่
มองตาม
บ่
ขัวมันหอม
ไม่บ่เป็น
ขัวมันหอมมาสิอันนี้เป็น
บ่เคยเห็น
ว่าจะพากันซุป
ซุปเห็ดขอน
เห็ดขอนพี่น้อง
ซุปเห็ดขอนครับ
ซุปเห็ดขอนแล้วก็
เป็นแซ่บครับเห็ดขอนนี่หากินยากนะครับ
แม่นเห็ดขอนเฮาก็นี่ล่ะพี่น้อง นี่ผักหอมนี่ล่ะพี่น้องก็มี
ใบผักขะเมก
ผักเม็กพี่น้อง พากันไป
ผักขะเมกกันไป
เก็บไปใส่มา
อยู่ปากซอยบ้านหน้า
เออ
พอดีเกิดพอดีก็กำลังงามครับ
มันกำลังงามผักเม็ก
เข้ากันพอดีครับผม เดี๋ยวสิเนาะ
เออ เดี๋ยวบอกว่าพี่น้องจะข่าวเถอะเอาหวดใบถาเถอะหวดเจนี้
หุ่น หุ่นใส่นี่
หวดเจนี้ก่อนนี่หวดแล้วก็สิซอยนะ
เดี๋ยว โอ้หุ่นใส่ก่อน
เป็นบรรยากาศ เก็บให้พี่น้องเบิ่งเรื่อยๆกันหน่อยนะครับ <laughs> ว่ามื้อนี้ก็บ่ได้ถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งเนาะก็ถ่ายแล้วก็สิ ลงให้พี่น้องเบิ่งนะครับ ลืมคิดพ้อพี่น้องว่า <laughs> บ่ได้ถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งก็เลย เพื่อพี่น้องถามหานะครับจะได้ก็ก่อนที่รับชมคลิปนี้ก็ ฝากให้กำลังใจอั๋นบ้านนอกด้วยการเบิ่งโฆษณานะครับก็อย่าข้ามนะครับ <laughs> นะครับ มื้อนี้ก็ งมซ่าๆกันสองคนนะครับแต่ว่าก็บ่ได้ถ่ายขั้นตอนตั้งแต่ดอกเห็ดเป็นดอกเห็ดที่ ดอกเห็ดหยังเพิ่นว่าดอกเห็ดขอนทั้งภูแม่นบ่เนาะแต่ทั้งภูเขาทั้งลาวเนาะแต่บ้านเฮามันสิเป็นแบบเห็ดขอนแบบปลูกใส่กระถุงบ่
เห็ดขอนทั้งคู่
แต่อยู่ไทยมันก็สิเป็นเห็ดขอนแบบ
เห็ดขอนธรรมดาครับ
เห็ดขอนขาวๆเนาะครับธรรมดาที่ว่าตามท้องตลาดเนาะที่
ก็คล้ายๆเห็ดขอนบ้านเฮาอยู่ตัว
มันเป็นเห็ดขอนแท้ๆเนาะมันบ่แม่นเห็ดขอนธรรมชาติบ่เอิ้น
แม่นเห็ดขอนธรรมดา
มันสิเป็นสีแหล่ๆเนาะครับพี่น้องเนาะ
ธรรมชาติทั้งคู่ครับ
เนี่ย
ผักเฮาก็ธรรมชาติคือกันครับ
เก็บข้างทางนะครับพี่น้อง
ตัวนี้ ผักนี่ก็ปลูกเองครับธรรมชาติเบิดครับอยู่นี่
โอ้ผักเพิ่นก็ปลูกเองพี่น้องนี่ เดี๋ยวโชว์พี่น้องก่อน อันนี้ผักสะระแหน่ผักต้นหอมนะครับผัก เคลื่อนไปยังก่อทางการในห้องปีบ้านเฮาเอิ้น
หอมปีแล้วก็ผักขะแยะบ่เขาเอิ้น
ผักใบเลื่อยนะครับบ้านภาษากลางเนาะ
อันนี้ก็ผักขะแยะมีเบิดซุผักครับ
ว่า
แต่ว่า
เพิ่นปลูกเองอยู่หันอยู่ข้างบ้านนี่นะพี่น้อง ไม่เฒ่าไป
หอมบัว
หอมบัว ผักกาดหั่นหอมบัวนะครับพี่น้อง มันก็สิมืดแน่เนาะก็ขอโทษขออภัยนะครับ พอดีแหละอายุ แต่ก็ ขอบคุณ คุณพี่นะครับสำหรับสนับสนุนค่าเหล้าเนาะนะครับ
อันนั้นก็
โอ้บ่แม่นค่าเครื่องดื่ม
กาเครื่องดื่มกาเราเลย เราก็เป็น
เออ
กาเครื่องดื่ม
แม่นนะครับ ขอบคุณหลายๆนะครับค่าเครื่องดื่มนะครับเพิ่นว่าแนวแก้คาวนะครับให้ กินน้ำหมู่เพิ่นว่า ขอบคุณพี่ทั้ง โคราชพุ่นล่ะครับ เสร็จละ
ใบเลื่อยนี่เราก็คือกันแม่นบ่ ก็ซอยน้อยๆคือกัน นี่ก็
แม่นๆ พากัน ซอยหอมแล้วครับพี่น้องแล้วก็ไอ้ ใบปลา ปลาเอิ้นว่าหยังก็บีปลาบ่
บี
แต่บ้านผมเอิ้นใบพี่น้องแต่ว่าบ้าน
เอาบ่แม่นบ้านเดียวกันเหรอ <laughs> บ้านเดียวกันเลยนี่
ใบปลาใส่
บ่กลางเลยบ่กลาง ตัวนี้เราก็บ่ต้องซอยบ่อันผักขะแยะครับ เด็ดใส่นี่
เด็ดยังซอยใช่ไหมก็ได้ซอย แล้วแต่มักโลด
แต่บ่เห็น
มักแนวใดก็ใส่แนวนั้นน่ะ ใบปลาข่อใส่ ซุปเห็ดพี่น้อง
โอ้ตัวนี้ก็ใส่ซุปเวทแซ่บเลย
เออแม่น
เนาะ
ปลาข่อแต่ว่าเป็นปลาข่อนึ่งพี่น้อง เฮามีปลาทูใส่เนาะถ้ามี บ่ได้เตรียมนะครับพี่น้องก็ คือว่าน่ะมี จับจุดได้เลยนะครับ
จับจุดเลยครับมีตัวใดใส่ตัวนั้นนะครับ บ่ได้เตรียมเลยเนาะ จับจุดเลย
นี่แหละมันธรรมชาติ คลิปธรรมชาติเด้อครับพี่น้องก็
บ่เอากลางเด้อ เอาตัวอันนั้นเลย
ค่าข้อก็ไปหาหมออยู่โรงพยาบาล ได้อยู่บ่ ถ้าบีมันก็สิบีตอนใหญ่
บี
ถ้าบีมันก็สิบีตอนใหญ่แม่นบ่
ใบ
ใบก้างออกจากปลา
เดือย บี
บี
บีกลางออกจากปลา
พี่น้องเฮาก็ได้นี่ล่ะ เฮ็ดเท่ากับปลานะครับ ใส่ไปเลยพี่น้องใส่ไปเลย
อ๋อ
เท่าไหร่ซอแซ่บก็หั่นผักเรียบร้อยแล้วพี่น้อง
ตัวนี้ผักที่ใส่ครับผม
โอ้อันเฮ็ดตัวนี้เมนูน้ำตกเฮาเนาะ
โอ้ เมนูน้ำตกตัวนี้ได้หมูมา
ตัวนี้ หมูย่างเนาะ
ย่างหมูย่างครับก็จะมีสองเมนูครับมื้อนี้ เอาปรุง
หั่นกล่องสายๆเดี๋ยวมันบ่มีกันสั่น
โอ้
มันบ่เป็น iPhone
เหรอ
<laughs> เวลาปรุงพี่น้อง ในเวลาปรุงนะครับทีนี้ เอาขัวไม่เท่าขัวใหม่มั้ย
แม่น
เดี๋ยวขัวลงไปพี่น้อง
ใส่ข้าวคั่วแล้วครับ
ใช้งานเขาเลยนะ
เอาง่าคือจังขัวแล้วมั้งหันเนี่ย
โอ้นี่พี่น้อง
โอ้
นี่ง่ายพี่น้อง
<laughs> ตอนนี้ โอ้ใช้งานนะครับ
ง่ายพี่น้อง อันนี้เป็นสูตรอั๋นบ้านนอกนะครับพี่น้อง
สูตรอั๋นบ้านนอกนะ น้ำลายไหลเลยครับ
โอ้ยน้ำปลาครับพี่น้อง สูตรปลาแดกก้อนได้เสียบ
นั่นๆๆสีแดง
นี่วะ
เออไม่เท่าเห็นเออนั่นแหละ
อันนี้ก็ ตอนแรกว่าสิบ่ได้ถ่ายเนาะก็ได้จับจุดแล้วเนาะครับ อาจจะบ่ได้พร้อมแน่นะพี่น้องอาจจะบ่ได้เตรียมหยังมากมายก็ขอโทษขออภัยเนาะ อาจจะ
เฮ็ดกับข้าว
มันเสียบซ้ำ อาจจะตำให้มันเข้ากันจักหน่อยนะครับพี่น้อง
โอ้ ตำนั่นมันบอก
เนี่ย ตำให้มันเข้าเครื่องจักหน่อยนะครับ
ตำหนึ่งเนาะ
อยู่หน้า ใช่หรอ
อยู่ใช่ได้ปะ
เอาเปลี่ยน อันนี้เป็นสูตรกึ่งซุปกึ่งก้อยเด้อครับพี่น้อง เป็นสูตรเฉพาะโตนะครับพี่น้อง เอาน้ำซุปไปใส่ให้
ซุปเนาะ
ใช่ไหม
อุ่นแล้วเนาะอันนึงบ่
เออ ตำเสร็จปลาค่อพี่น้องปลาค่อหนึ่งนะครับ
หอมนะ แบบบานๆตอนเสาร์เนี่ยเนาะ
หอมง่าหอมยังสักหน่อย ให้พี่พงหอมไหมอันนี้พี่พงเอาไป ให้ซอยไก่พี่น้องไม่ได้กินเร็ว
บอกเด้อ
เอาเผ็ดอยู่นะอีกเลย อีกตั้งไหน
ก็บ่ได้ใส่นี่ โอ้ยตะพีก็มีเอาตะพีใหญ่ พีใหญ่ หาตะพีใหญ่
เอาแบบ
กล่องไหม
ซุปเห็ดใส่ปลาค่อพี่น้อง
อืม หอม
เอา
ก็บ่อย เอาเตาเห็ดอยู่
เดี๋ยวถ่ายพี่น้องเบิ่ง เอาใส่เลย
เอายังไง
คนหอมเถอะผักเบงเข้าไหม
ผักเมกไว้ฮะใส่ผักเมกนะครับ
เบาแทบ
ผักเมกครับผม เอากันดีนะ
ไปแต่เขาก็ดีนะพี่น้อง
แต่วันสิบ่เผ็ดเนาะบ่เป็นตาเผ็ดเท่า เอาเดี๋ยวเอาเผ็ดบ่
มันสิบ่มีเสียงไงนะ แล้วมันเผ็ดอยู่เลยล่ะเผ็ดได้พริกเผ็ดบ่
อ๋อ โอ้ยยำแน่บอกพี่บ่เผ็ด เดี๋ยวชิมมึงกับหูจ้ะ
พริกก็เผ็ดแต่คนเผ็ดพี่น้อง
ขอชิมมึงครับ บ่เผ็ดบ่
มันเผ็ดบ่
เผ็ดอยู่เลย
เออเผ็ดอยู่ดิ
เผ็ดน้อยหนึง
เอาหอมใส่คนคนคนใส่เลย
หอมนี่บ่
บ่ไอ้ตัวนี้จงไว้ใส่ใส่ละแบ่งเครื่องอยู่มาหั่นนี่ ใส่มันมีหางมันสิเออนี่ ไอ้ตัวว่าตัวนี้เอาใส่ ตัวนี้เอาไว้ใส่หมูน้ำตกเฮา
เอาครับขอใส่หอมนะครับ
เออ
ตัวนี้นะ
ใส่บ่โลด ใส่หอมพี่น้อง อาจจะมีเมนูไอ้หมูน้ำตกอีกเมนูหนึ่งนะครับพี่น้อง แซ่บนะครับบ่าวแท็บยั่วถ้ายั่วก็กินขาดนะครับพี่น้อง คลิปผมก็บ่มีหยังมากมายพี่น้องเหมือนจะบ่มีสาระปานใดนะครับขอโทษขออภัยนะครับเพื่อ
มาครับกับข้าวกับน้ำครับอัดครับ
เอ้กับข้าวกับน้ำเนาะนะครับ กล้องอาจจะมั่วเนี่ยเพราะว่าก็คือมันเป็นมั่วๆนะครับขอโทษขออภัย
เอาชิม
เอาชิมเบิ่งเอาชิมดิเอาชิมเบิ่ง
ชิมให้พี่น้องบ้างวะ
เออ ขาดยังบ่ มันขาดยังบ่
พอดีล่ะ
พอดีแล้วเผ็ดอยู่บ่
บ่เผ็ดเนาะ
ไปครับพี่น้อง เว้ยให้ก็ใส่อีก ถ้าบ่เผ็ดก็ใส่อีกวะ
ต้องไม่เผ็ดน้อยหนึงพอด เอา แต่บอกกินไปกินมาเผ็ดเลย
เอาบ่
โอ้แซ่บอยู่ แต่กินเห็ดขอน น้ำ
ไปครับพี่น้อง
กินปลากินเห็ดขอน
พอแล้วบ่ ให้พี่น้องเบิ่งหน่อยเอาสากออกบ่เอ้าพี่น้อง มันจะเป็นหน้าตาเนี่ยเดี๋ยวพี่น้องมัน
เฮาใส่หอมผลมันใส่กันผลเนาะ
แม่นนะครับ
มันต้องใส่หอมสุดท้ายเนาะ
ซุปเห็ดแต่ว่าในกล่องมันคือขาวๆว่ะ ในกล่องมันขาวๆแสงมันบ่ถึงนะครับพี่น้องขอโทษขออภัยนะครับไปพี่น้องครับเรียบร้อยนะครับเมนูต่อไปที่เป็น หมูน้ำตกนะครับ
หมูน้ำตกอ่ะ
ต่อไปเอา เป็นเมนู ไอ้น้ำตกพี่น้องหมูน้ำตกนะครับ อันนี้เป็นน้ำนะครับผมใส่รสดีหน่อยนึงนะครับเป็นสูตรอันมะนาวนะครับพี่น้อง ต้มน้ำรสดีหน่อยนึงนะครับมันหอด
อยากกระทะดำน้อยๆหนึ่ง
ครับ
กระทะ
ไม่ขาดอีก ครับหมูลงเลยพี่น้องน้ำหอดแล้ว ตัว
ใส่หยังข้าวคั่ว
ข้าวคั่วพี่น้อง น้ำซุปผมใส่รสดีนิดนึงแตะไอ้นิดนึงนะครับพี่น้องมัน
อืม สูตรนี้บ่เคย แล้วมีแต่เราอันนั้นเราซอยแล้วเราก็มาปรุงเลย
ไม่บ่
อือสูตรใส่น้ำบ่เคยกินจักเทื่อ เขาเอิ้นสูตรน้ำตกแม่นบ่นี่
น้ำตกให้มัน ให้ข้าวคั่วมันเปื่อยหน่อยนึงก็สิ
อืม โอ้หอม หอมข้าวคั่วนะ
ต้องข้าวคั่ว น้ำเปล่าเบิดบ่
พี่น้ำเปล่าอันแต่ว่าต้องอัน อันหนึ่ง
พี่น้องไอ้ลองเบิ่งบอกซุปเห็ดขาแล้วเอาน้ำเนาะ
ครับ สูตรเผ็ดครับโอ้ เขาว่าอยากขาวแต่ว่าเผ็ดอยู่เดะครับนี่บักพริก
พริกเผ็ดแล้วคนเผ็ด
บักฮ้อนนะแต่ว่า อันนั้นแต่ว่าก็แต่ว่างา แต่ว่า อั่นงาก็เผ็ดแล้วเดะครับ นี่สูตร ย่างหมูน้ำตกครับแต่ว่าหมูเราย่างมาแล้วครับ
หมูย่างมาแล้วเนาะ
ครับผมย่างแต่วันนั่นแหละครับ
เป็นน้ำมันเหนียวๆจักหน่อยนะครับพี่น้อง ว่า ก็เดี๋ยวนี้ข้าวคั่วมันก็สิหอมออกมานะครับพี่น้อง
โอ้เดี๋ยวนี้ ได้กลิ่นเลยได้กลิ่นหอมข้าวคั่วเลย
นี่ครับ ปรุงเลยครับพี่น้องชิมเลย จะถามเย็นนะครับพี่น้อง
เดี๋ยวใส่หม้อนี่ก็ได้ครับเนี่ยใส่หม้อ
ปรุงข้าวนี่ก็ได้
บ่ <laughs> เอาแบบบ้านๆเลยเนาะ <laughs>
ปรุงเลยพี่น้องเลย
ปรุงอยู่หั้นล่ะปรุงอยู่หั้นล่ะปรุงเลยบ่ได้เออ
บ่ได้ปรุงเลยบ่
โอ้ไปปรุงเลยแม่นบ่ <laughs> ตัวนี้หมกนะครับ
ใส่น้ำปลาพี่น้องเล่นมุก <laughs> ปลาแล้วก็ผงนัวนะครับพี่น้อง
ผงนัวครับ
ผงนัวคือ แนวแซ่บ
ใส่หลายแซ่บหลายใส่น้อยแซ่บน้อย <laughs> ตอนนี้ยังอะ
พริกผงพี่น้อง
พริกผงครับ พริกผงก็ โอ้ พริกผง <laughs> รสพอดีครับผม
รสพอดี รสพอดีนะครับพี่น้อง เป็นแบบ
บักนาวครับ
หมดหน้าพี่น้อง หน้าตากันสิประมาณนี้แหละพี่น้อง เอามาถ่ายพี่น้องกันหน่อย มันหัวปะหัวเนาะ
แต่ว่ามันแดงอยู่แต่ว่ามันคืออัน
มันขาวปะ
เออมันขาวเออเอามาไม่ไกลเลยแต่ว่าอยู่ข้างนอกแดงอยู่เลยครับพี่น้อง เพราะกล้อง
ไอ้กล่องมันคือสีโบราณกินเนาะไอ้กล่อง
อยากขาวอยู่นั่นนะ
มัน ขอโทษขออภัยมัน กล่องผมมันบ่ได้โฟกัสตอนกลางคืนไปนะครับพี่น้องก็ ขอโทษขออภัยนะครับ
แต่เป็นแซ่บอยู่ครับแดงจึ่งครึ่งครับ
ใส่หอมมัน
ใส่แล้วบ่นี่ใส่หอมแล้วบ่
ใส่แล้ว
โอ้เป็นตาแซ่บครับ ก้อยน้ำตกครับผม สองเมนูครับมื้อนี้
สองเมนูนะครับพี่น้อง
แล้วจั่งใด ถ้านี่ครับ
ครับพี่น้องเดี๋ยว สำหรับ เขาจะไป เป็นไรโซนมาสุดเห็ดเนาะ
ไปฝากน้านำ
นะครับ
ก็สิฝากน้าก็ สิ
ครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ เขาจะเอาไว้ซ้ำนี้เนาะเขาก็
ครับผมติด
สองบาวสองเมนูนะครับพี่น้องเหมือนก็เรียบร้อยนะครับหมูน้ำตกอะพี่น้องเห็นหรือเปล่ามัน ก็ไป ในเมนูหมูน้ำตกพี่น้อง
หมูน้ำตกครับ
หมูน้ำตกนะครับ
เป็นตาแซ่บครับผม
หมูน้ำตกแล้วก็
น้ำลายไหลแล้ว
ตำเห็ด เพชรผู้มาตะลาวนะครับเป็นฝากมานะครับ แล้วก็ขอบคุณ คุณพี่นะครับสำหรับค่าให้เครื่องดื่มเนาะ
ครับผม
ถ้ามันเบิ่งคลิปนี้เพิ่นก็สิอมยิ้มแน่เนาะ <laughs> เอาบอกฮอดเพิ่นเนาะนะครับขอบคุณหลายๆนะครับกินน้ำกันนี่แหละพี่น้อง <laughs> แล้วก็สำหรับคลิปนี้ก็ บ่หยังหลายนะครับพี่น้องก็จังได๋ก็ฝากให้กำลังใจอั๋นบ้านนอกโดยการเบิ่งโฆษณานะครับอย่า ฝ่าข้ามนะครับ <laughs> ครับสำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายครับขอบคุณครับสวัสดีครับบ๊ายบาย
สวัสดีครับ